สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นแก้วเหยือกเบียร์ Jürgen Klopp นะครับ ตัวของเหยือกสูงประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็กราฟิกตรงกลางที่เป็นตาสัญลักษณ์ชื่อของ Jürgen Klopp นะครับ ที่ปั๊มลงบนแก้ว เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ประมาณ ห้าเซนติเมตรนะครับ หูของเหยือกก็จะสูงประมาณ สิบสองเซนติเมตรนะครับ ที่สโมสรลงไว้นะครับ คือบอกว่าแก้วนี้มีความจุ หนึ่งลิตรนะครับ ผมลองแบบเอาไปชั่งน้ำหนักนะครับ เออแก้วอย่างเดียวยังไม่ได้ใส่น้ำนะครับ หนักประมาณ หนึ่งจุดสามห้า กิโลกรัมนะครับ ถ้าใส่น้ำเต็มก็ สองจุดห้าห้า กิโลกรัมนะครับ คือค่อนข้างหนักนะครับ หนักแล้วก็หนาด้วยนะครับ เอาเป็นแบบดัมเบลออกกำลังกายได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟิกตรงกลางของเหยือกนะครับ The Black Forest Finest Export นะครับ แล้วก็จะมีมงกุฎ แล้วก็ชื่อของ Jürgen Klopp เต็มๆนะครับ Jürgen Norbert Klopp อี เอส ที พร้อมตาสัญลักษณ์และเบอร์นะครับ หนึ่งเก้าหกเจ็ด ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด น่าจะเป็นปีที่ Jürgen Klopp เกิดนะครับ Jürgen Klopp เกิดวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ครับ ตรงกลางก็จะมีต้นสนสองต้นนะครับ เป็นกราฟิกสีแดงแล้วก็สีดำครับ อันนี้ผมก็จะลองใส่ชาลงไปนะครับ ความจุที่ได้น่าจะประมาณชากาแฟที่เราซื้อตามร้านกาแฟทั่วไปนะครับ หนึ่งแก้วก็จะได้ประมาณครึ่งแก้วของเหยือก Jürgen Klopp นะครับ ที่ผมซื้อมาก็เพราะว่า อยากซื้อเป็นที่ระลึกของ Jürgen Klopp ครับ ผมคิดไว้ว่าประมาณว่าถ้าสมมติเราได้แชมป์นะครับ ไม่ว่าจะแชมป์อะไรก็ตามนะครับ ผมจะนำแก้วนี้มา ดื่มน้ำฉลองนะครับ คือข้อความที่อยากจะบอกคือประมาณว่าขอให้ทุกคนมีทุกวันที่ดีนะครับ แล้วถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมทุกๆการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ